ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง เรื่องประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะครับ ผมก็เป็นคนที่เสพข่าวนะครับ ไปเสพข่าว เสพข่าว ผมจะเรื่องพูดถึงเรื่อง เอ่อ จิตวิญญาณที่เขาพูดก็ดี นะครับ ญาณทิพย์ก็ดีนะครับ จิตสัมผัสก็ดี นะครับ หมอดู หมอดูก็ดี นะครับ ผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้ครับ สำหรับคนจนนี่ปลอดภัยแน่นอนครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาณทิพย์นะครับ หรือจิตสัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือพวกเนี้ยเขาจะไม่อยู่กับคน เขาไม่อยู่กับคนจนหรอก เขาอยู่กับคนรวยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงออกมาพูด ผมเห็นคลิปแบบเนี้ยนะครับ จะทำให้คนงมงายนะครับ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่มัน มันไม่มีอยู่จริง ผมขออ้างอิงถึงพุทธะนะครับ คือพุทธะสอนเรื่อง ปลุกจิตวิญญาณนะครับ ปลุกจิตวิญญาณ นะครับ แล้วก็จิต จิตปรุงแต่งนะครับ พุทธะเคยพูดถึงนะครับ แต่ไม่เคยสอนนะครับ ผมเองนี่ประสบการณ์กับตัวผมเองนะครับ ผม เป็นคนที่เกิดมาเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีเงาหัวถึงสามครั้งครับ สามครั้งนะ แต่ก็ต่อมีคนต่อให้ทุกครั้งนะครับ สองครั้งแรกเนี่ย คือแม่ต่อให้ ต่อให้เนี่ย ติดหนแรกเนี่ยก็ ก็ติดอยู่มาได้อีกหลายปี แล้วก็มา มาหาอีก ไม่มีเงาหัวนะครับ คือไม่มีเงาหัวนะครับ คือทุกคนเคยฟังหรือเคยได้ยินมาเนี่ย ไม่รู้นะ แต่ผมเนี่ย ผมเนี่ย คือตัว ตัวเป็นๆเลย ตัวเป็นๆเลย ที่ ที่ ที่ประสบการณ์ที่มีกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็หนที่สอง แม่ก็ต่อให้อีก แล้วก็ติดอีกหลายปี พอหนที่สามเนี่ย หนที่สามนี่คือ คือเหมือนผมเนี่ยตายไปแล้ว ต่อหนที่สามเนี่ย มีคนต่อให้ ต่อให้ ชื่อป้าด้วงนะ ชื่อป้าด้วง แกต่อให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงหมดนะครับ แล้วก็มี เอ่อ มีพยาน มีประจักษ์พยานหมดนะครับ ผมเลยมาพูดถึงให้ฟังเรื่องนี้ว่า คือเรื่องพันนี้ครับ มัน ไปเชื่อคนอื่นโดยที่ว่าไม่มีสติ พวกนี้เขาจะครอบงำก่อน ครอบงำ ครอบงำให้เราเชื่อ พอเราเชื่อแล้วมันจะเกิดความงมงายนะครับ มิฉะนั้นนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ถ้ามันมีอยู่จริงนะครับ ในโลกเนี่ย มัน มัน มันไม่มีสิ่ง สิ่งอะไรอ่ะ คนจะถูกหวย คนจะอะไรเนี่ย มันถูกกันหมดแล้วครับ มันเห็นกันหมด มันเห็นวันข้างหน้า มันเห็นรู้ มัน มัน มันเห็นชอบ นะครับ แต่ไม่ใช่ตื่นรู้ ตื่นชอบแบบพุทธสอนนะครับ พอหนที่สามเนี่ย หนที่สามเนี่ย ผม ผมเหมือนผมเนี่ย ไม่ได้หายใจ ไม่มีวิญญาณอยู่ในตัวผมเนี่ย หลายวันมากนะครับ หลายวันมาก ผมก็ตื่น ผมไปหมดแล้วครับ ผมเห็นทั้งที่คนอื่นเขาไม่เห็น นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยออกมาพูด ไม่เคยออกมาอะไร ผมฟัง ฟังข่าวคนนั้นคนนี้ หมอบอก็ดี หมอจอก็ดี อะไรทุกอย่างนะครับ คือผมก็ฟังแล้วก็ดูนะครับ มันไม่จริงหรอกครับ มันไม่จริงหรอกครับ ถามว่าหมอดูเนี่ยแม่นไหม บางคนเขาก็แม่นครับ บางคนเขาก็แม่นเขามีอยู่จริงก็ดูวันเดือนปีเกิดอะไรต่ออะไรเราเอาวันเดือนปีเกิดของเราที่เราเกิดแล้วมาเองเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตของเราเองเนี่ยเอาไปให้หมอดูเขาดู หมอดูเขาก็ดูแบบนั้นแบบนี้ อ่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ครับดูแล้วได้อะไรอ่าดูแล้วได้อะไรแล้วช่วยอะไรเราได้มั่งนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคือคือคนพวกนี้เขาจะมาสิง มาสิงมาอิงกับคนที่รวยๆนะครับ ถ้าเขาไปไปไปทำกับคนจนนะคนจนก็รวยหมด แต่มันไม่มีอยู่จริงไงครับนึกออกไหมครับ ไหมครับมันไม่มีอยู่จริงนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยมีอะไรเนี่ยถามผมได้นะครับมามามาคุยกับผมเองได้เลยประสบการณ์ของผมเนี่ยตัวเป็นๆเลยครับไม่มีเงาหัวถึงสามครั้งครับ ครับไม่ได้แอบอ้างหรือไม่ได้ไม่ได้อยากตายหรือไม่ได้อะไรหรอกครับแต่อยากจะมาพูดให้คนที่รวยๆมีเงินมีทองนะครับมีสตินะครับมีสติเพราะผมเองผมก็ไม่ได้มีเงินมีทองนะครับแต่อยากให้มีสติหลายๆคนที่ผมรู้จักก็ดีอะไรก็ดีที่มีเงินนะครับแล้วหมอดูอะไรต่ออะไรเนี่ยเอาไปกินหมดเอาไปกินหมดเชื่องมงายทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับครอบครัวมีปัญหากับครอบครัวนะครับเพราะว่าหมอดูเอาไปกินหมดไม่กินหมดไม่ฟังครอบครัวเลยพอโดนครอบงำแล้วพอเชื่อไปแล้วหมดค่า พ่อแม่พี่น้องก็จะทะเลาะแล้วเขาจะไปต้องไปไปอยู่ ศาลาไปอยู่อะไรปุอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยครับ นะครับมิฉะนั้นนะครับผมนะครับ ชื่อก๊อฟครับ เนี่ยครับตัวเป็นๆเลยนะครับที่ไม่มีเงาหัวถึงสามครั้งครับ แล้วก็เห็นแบบที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะครับ มีเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือ เอ่อสิ่งที่มันมีอยู่จริงเนี่ยที่พุทธะเคยพูดเนี่ยคือ ปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยผมเชื่อครับปาฏิหาริย์เนี่ยผมก็เคยเจอด้วยตัวเอง อ่าเจอด้วยตัวเองแล้วก็ช่วยคนมาหลายคนนะครับปาฏิหาริย์นี่คือคนยิงหัวใจโดนไม่โดนหัวใจก็ยังมียิงมือตัวเองนะครับไม่โดนกระดูกเลยสักชิ้นไม่โดนเส้นเลือดเลยสักชิ้นก็มี นะครับมิฉะนั้นผมฝากไว้นะครับคลิปนี้พยายามเอ่อขอให้ดูให้จบนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วว่าจะมาสอบถามอะไรผมเนี่ยผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาคำตอบทั้งหมดนะครับก็นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ